สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮีครับตอนนี้เฮาอยู่บ่อพันขันครับอยู่กับ พญานาคปู่ศรีสุวรรณกับย่าศรีคำแก้วครับพอดี มาหาปู่พานมาบ่อพันขันแล้วก็ที่นี่มาไหว้พญานาคครับมันที่นี่สิจุดธูปครับตอนนี้หนาฝนมาเบิ่งครับนี่ น้ำท่วมกระถางธูปครับพุ่น เป็นหนาเลยครับเฮากันเลยเห็นวางสีเฮากันเลย เอานี่มาจ่อครับสว่านมาจ่อน้ำออกมันแห้งครับมาเบิ่งกันครับนี่มาทางพี่ นี่ครับก็เตรียมสว่านมาแล้วครับนี่พอดีมันมีไฟ จ่อไว้ให้มันแห้งครับ จ่อหูเดียวครับเพื่อ นาแรงมันไส้มันยังถือบนหลุดออกครับยังบ่เหียยังอุดง่ายขันจ่อหลายหู้ก็เดี๋ยวมันถึงยากครับเอามาเบิ่งไกลๆนี่มาเบิ่งออกบัดที่ จ่อทางนี้ครับ ทางหัวพญานาคก็คือให้เป็นพญานาคพ่นน้ำครับ เอา จ่อเลยบัดนี้ เบิ่งครับพุ่นน้ำไหล นี่ไหลแล้ว ไหลโจกๆเลยใช่ เดี๋ยวแดดๆกันทีน้ำที่มืดไปเองครับเนี่ย ขัดบ่จอก็คือ ยามันพังเนาะ ตันเนาะ โอเคครับเถอะเบิ้ง มีแต่ไส้ออกอันนี้น้ำมันไหล แต่ว่าบัดที่นี่เขาเตรียมทอมากครับนี่ เนื่องจากนี่ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่ มันมีแต่ไส้ออก มันเห็นไอ้ไส้เหมือนเขาก็เลยเอาทอมาเป้งน้ำครับนี่ วัดขนาดเบิ้ง นี่กะทิใส่ดีพอดีพุ่นมาเบิ้งนี่น้ำเดือดบุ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 ดเลย กะทิจ่อทอลงไปยังสิ ให้ทอมัน พอดีเห็นมันมีแต่น้ำครับนี่เป้งน้ำซอย น้ำมันจะได้ออกเหมือนเร็วครับไส้ยังไม่ได้ออก ตันอีกแล้ว ตันก็เอา ทูบทีละแง่ เดี๋ยวกันแดดเดินห้อนมันก็จะออกเองหรอก เอา เก็บเครื่องมือกัน
เครื่องหลังนะ เครื่องนี้
โอ้ นี่ครับ น้ำบกแล้วครับเนี่ย